ยังไงเมตาก็ยิงเข้าอยู่ดี และ smoke หลุดปุ๊บเรดคิงเปิดใส่โตลันโตและโดนหมีฮาปูนควายคว้าจัดการทางด้านของมิเอโร่ได้หรือเปล่าควายคว้ากำลังชนให้อยู่ครับผมตอนนี้มิเอโร่เสียเกิดไปแล้วปุ๊บเพียสเตเวลยิงปังปังปังตายสองชีวิตอย่างไวเรดคิงแล้วควายคว้าครับผมโดนสับตายไปก่อนเรดคิงยังเป็นผีและเรดคิงที่เป็นตัวแบกออร่าผีให้กับทีมตายและแบบนี้จะไปเหลืออะไรแรมซี่โดนเฟียมี stun จากเคียวทกะแต่เคียวทกะยังไม่มีจังหวะได้รัว combo ใส่ครับผมโตโต้ buyback มาเพื่อ swap save โตโต้ die back ทางด้านของสกายพยายามจะเอาเพียวให้ได้ตรงนี้เคียวทกะ stun ให้ผมจัดการเพียวไปแล้วเหลือเป็นทางด้านของ จี บี เค จี บี เค โดนโซโล่ต่อยแล้วเหลือเป็นตัวท้ายตัวแบกคือไนฟอร์ไนฟอร์โดน nullify ยังมีชีสอยู่และเซฟเข้ามาสกัดทับมี buyback จาก จี บี เค ต้อง save ไนฟอร์ตัวที่จะทำให้ทีมเรา comeback สวอตติดแบชไปครับผมแรมซี่ไม่มี ulti มี stun จากเคียวทกะอยู่และโซโล่จะโดนยิงตายและขาดได้ไปนิดเดียวโซโล่โดนแฟร์ตายครับผมตรงนี้เซฟจับได้แล้วเป็นเคียวทกะเคียวทกะ force หนีออกมาก่อนและยิงปังปังปัง เรียบร้อยแรมซี่ตายเหลือเป็นเคียวทกะคนเดียวเท่านั้นผมไนฟอร์เวลยี่สิบห้าแล้วและทาเลนเป็นกันเวทแน่ๆเกมนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทางด้านของลีน่าบิงมาดักไนฟอร์ไนฟอร์หลบ stun ได้ครับผมเหลืออีกสามสิบวินาทีถึงจะมี ulti นะ เคียวทกะขึ้นไปหลบด้วย นินจาเกียร์ก่อนนะผม และเคียวทกะเลือกที่จะไม่เสี่ยงไปมากกว่านี้ พอไหนๆก็ได้ buyback ฝั่งตรงข้ามมาแล้วสองตัวไม่รู้จะเสี่ยงไปมากกว่านี้ทำไม อย่างที่คุณเห็น โอ้ my god แย่แล้วทำมาอย่างดีแต่อะไรครับไปฝืนตี Tormentor กันสองคน แล้วโดน Tormentor สะท้อนตายจบดีแบบเนี้ย จ้าส Tormentor โอ้โห มันแค่ Tormentor อะ คือไม่แปลกใจอ่ะมันแค่ไปกันสองคนแล้วเมต้ามันยิงแรงมากเว้ยยิงแรงมากก็สะท้อนแรงมากแล้วมันไม่มีคน มาช่วยแชร์ แรมซี่ตีบ้านอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ พยายามจะยื้อเวลาว่ะไม่ยอมแพ้ว่ะแต่มันจะยื้อยังไงสี่สิบวิ นายแพนด้าแค่ฆ่าทุกคนนะผม จี พี เค stun จับโซโล่ได้คอยคว้ากด บี เค บี ครับผมลูกหมีเพียวจัดการโซโล่ไปแต่ว่าต้องยื้ออีกสามสิบวิเลยนะโอ้โหเจอลูกหมีคาบคาบมาแล้วโซโล่ได้ Refresher แต่เคอเรียตายครับผมทำเป็นเล่นจะยื้อได้จริงเหรอเนี่ยยี่สิบวินาทีเนี่ย ไม่ได้ว่ะ โหถ้าไม่ทำช็อตนั้นสู้ได้นะเนี่ย จี จี เรียบร้อยครับผม ผมละงงเลย มาเอาโรชาน มาหาไฟด้วย แล้ว มาถึงปุ๊บ ที บี โดนดูม เอ้าแต่ว่า โอ้ ขวดโดนสามแล้วซันเลทีดโอ้โหแบบโคตรบ้าช็อตเมื่อกี้มัน combo แบบ wombo combo เกินคาดมากๆว่าซอมนัดตายไปแล้วไม่คิดว่าจะออกมาดีขนาดนี้ครับผม ขวดแบบบาร์เรอร์เฮิมอะ เรดคิงเสียเกิดแล้วโดนปาขวด stun ซันเรฉีดเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ damage ละลายโฟร์แมนไวฟ์ ใครถามหา tundra รอดูย้อนหลังเลยเกมต้องดู must watch แล้วสามสิบวิ โรชานจะเปลี่ยนฝั่ง เขา ต้องไปเซตบนละ เฮ้ยเฮ้ยสิบสิบกว่าวิ คือกิ้งไปดูไว้เอ้าเอ้าโรชานยังไม่เกิดว่ะ แล้วอะไรโอ้ยอยู่ดีขึ้นบ้านแล้ว มัวแต่โฟกัสโรชานเว้ย อยู่ดีมันคอบ้านแล้วเนี่ย อุ้ยแล้วแล้วแล้วโดนบังคับ ที พี กลับหมดเลยโอ้โหเป็ดชิบหายเป็ดชิบหายช็อตนี้ มาบ้านล่อให้ warp มานี่แล้วนู่นมัน warp กลับไปเอาโรชาน โอ้ย โดนดึงทั้งทีม จะไปดูโรชานเฮ้ยมันตีบ้านแล้วว่ะเรา warp กลับไปกันบ้านเฮ้ยไม่ไปหมดแล้วไม่ไปโรชานหมดแล้ว ตอนนี้มี talent เกิดใหม่ stun หมู่ทั้งหน้าจอ Fortify มีนะเฮ้ยเฮ้ยแล้วประกันเด้งว่ะ What กิ่งมาสัน และชาลิสโฉบชีว่าซูเปอร์โนวาซันเรย์ฉีดยิวให้ เอฟ วาย เอฟ วาย ยังไม่ได้จ่ายดูมอ้าวชิบหาย เอฟ วาย โดนวสันยิงตายไปก่อนแล้วผมแต่ตรงนี้ Fortify อ่ะมีไหมเอาเคมิสตีบ้านอยู่จ่าย Fortify มาวสันพยายามฆ่าเอาเคมิสได้และ double stun จากเลดไฟบาร์ผมเอาเคมิสก็จะตายแต่ว่ามีฟอร์ตาผลักจากเพื่อนช่วย save ออกไปลูโดนซอมซอมเมอร์ย้ำรัวๆซูเปอร์โนวา stun รอบที่สองโซนแล้วทางด้านของลูรอจังหวะอยู่นี่กลับมาตีบ้านตรงนี้ซอมนัททุบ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 และเรียบร้อยเลดคิง เสียชีวิตสองชีวิตวัดสันบายกลับมาต่อแต่ว่าอะไร mega creep เวลาทำงานนะผม mega creep เวลาทำงานและซอมนัท ทุบต่อ triple kill ตบแก๊ปบีหนึ่งซอมนัทยังมี barrier อยู่แต่โดนปิด passive โอ้ยืนทุบพุ่งตรงเลยแล้วเป็น rampage ส่งท้ายของซอมนัท และก็ จี จี คอเกมแรกไปครับผม กิ่ง stun เปิดเหลือ สามสิบ วินาทีครับ นากาแบบพร้อมโดนกระทืบมาก ๆ เลย topson มี บี เค บี แล้ว แต่ว่าอะไรกด บี เค บี แล้วโดน Ice Blast ถ้าโดน damage เติมจะตายนะสเวนเปิดก้อนใส่แต่กันน่ามีชีสครับผม แทงแล้วใช้ชีสคุ้มๆไปซุปเปอร์โนวาซันเลสวน Aegis จะหมด เค วัน เลยรีบหลับ หลับเพื่อจะถอยใน สิบ เก้า แปด เจ็ด tundra ตามต่อครับผม หก ห้า Refresher กดแล้ว สาม สอง หนึ่ง ยัดจูมใส่และ Aegis reclaim กลางไฟ โอ้เลลิส hook shot เข้ามาแล้วกันนะฟิชเชอร์และเอ็กโคสแลม เอ็น เอ Player ว่ะอาตาคิวมูครับผมแล้วแตนบอดสวนกันไป ทีม wipe เลย ว้าว มาแล้ว Fortify ยังมีนะ นี่คือการเรียก Fortify นะครับ เปิด Primal Split มาตีป้อมสี่กดกันบ้านเร็วแล้วลอยเฟลสวอยทิ้งไป ร่างดินมันฟรี บี เค บี อ่ะ ตีเรื่อยๆ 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 ต่อให้ตายก็ช่างมัน เดี๋ยวทำซ้ำเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาใหม่ นายจะไม่ยอมปล่อยแต่จับกันหน้าไม่ได้ว่ะรอบนี้ เค วัน กระชากค่าเตอร์ทีล่อปี เค บี เตอร์ทีได้ครับผม เค วัน พอ บี เค บี เหมือนกัน ค่อยๆ ล่าถอยแล้วโคโนครอบเอาฟินิกก่อนเลยตัวปัญหา และมีประกันชีวิตรอกดใช้และโคโนรอบสองครับผม ฟินิกบอกไม่ไหวแล้วมีประกันแค่ชั้นเดียว แต่ว่าจ่ายไปถึงสองโคโนผมแล้วโดน Terrorize ด้วยไม่ได้จ่าย บี เค บี ครับผมช็อตเมื่อกี้ เค วัน กระชากตบ ตรงนี้เฮกจับตรงนี้ทีได้ตรงนี้ทีวูนออกครับผมด้วยเซิร์ชมีไฟบาร์คูณสองมาจากออกเกอร์อีกแต่กันหน้าอยู่ในหลุมของอัพพีเวลสกิตเตอร์ตีฟรีมูอ้อมมาด้านหลัง double kill จัดการสนีคิงไป และและลงมาปุ๊บ Sunstrike เติมแต่ยังฆ่าไม่ได้เปิด stun ลมออกครับผม Warlock ไปมา เค วัน พยายามฮึดสู้สู้เต็มที่ตามมาต่อด้วยฟินิกที่ buyback มา และโฉบมา Supernova Sunray โซนพื้นที่บรูมาสเตอร์ ยี่สิบสอง วินาที จะมี ulti ครับผม เข้ามาช่วยเคาะบ้านก่อน ตอนนี้เฟลสบอยไม่มีโคโนแต่ เค วัน Silver Edge ออกไม่มี detection Vacuum Wall ได้มูมูบอกขอ สิบ วิ ขอ สิบ วิ หยุดก่อน เก้า แปด เจ็ด ขอ หกอ่ะมันไม่มาถึงมันโดน dilation อ่า สี่เค เลือด ห้าพัน ulti บวก สิบ วินาที ulti อยู่ สี่สิบ วินาทีแล้ว talent ไม่ได้เลือกฝั่งซ้ายเลยว่า สิบห้า มานะ ไม่งั้นจะถึกกว่านี้อีก ไอ้ talent Phantasm ถึกอะวอใส่ เค วัน แต่ เค วัน เป็นตัวล่อหรือเปล่า ใช่แล้วครับ เค วัน คือตัวล่อครับ สู้กับ เค วัน ไปเลยครับ ไปแล้วครับ Primal Split ตีบ้าน โคโนครอบแต่อย่าลืม Primal Split ตีบ้านอยู่ป้อมสี่แตกแล้ว เหลือเป็น Ancient hit the throne ชนอย่างเดียว กด Fortify ยื้อเวลาไว้สกิตเตอร์จ่ายโคโนสองรอบไปแล้วผม พยายามตีสู้กับ เค วัน แต่ว่าร่างดินน่ะมันกันเวทตลอดเวลา มันไม่หยุดมันตีเรื่อยๆ แปด วิ เจ็ด วิร่างดินจะหมดเวลา และคือร่างมาก่อนหรือเปล่ามู เหลือเป็นร่างดินตัวสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง ยังจบไม่ได้ครับผม แต่ไม่มี Fortify แล้ว มูต้องการ ห้าสิบห้า วิสำหรับ ulti รอบถัดไปและ เค วัน ตบนายที่ออกมาลึกได้หนึ่งคนนะผมเป็น สอง trade สาม double kill เค วัน tundra เหลือ เหลือแค่ สอง คนเท่านั้น ซี เค จะมาปิด job ให้ครับผม เค วัน stun บวกกระชากปึ๊บ แล้วติดศาสตร์เล่าติด fear จากบลูมาสเตอร์เวลยี่สิบห้า talent ได้ทางด้านของสกิตเตอร์มีหนึ่งคนอาจจะต้อง buyback เร็วๆนี้ และอีก สามสิบสาม วินาที อีก สามสิบสาม วิครับบลูมาสเตอร์ ulti จะมา ยังไงก็ดูไม่รอดแล้วแบบนี้ ซี เค Illusion เข้ามาตีบ้าน และบิงเข้ามากระชาก stun บลอดทอนชุดเดียว สกิตเตอร์ตายเลยไม่มี บี เค บี ด้วยเรียบร้อยครับผม ที่เหลือคือตีบ้านแล้ว เค วัน topson ซื้อโยเนียมาพยายามจะเคลียร์ creep และ จี จี คอครับผมเป็นทีมรองอย่างนาวเอาชนะทีมที่บอกว่าเต็งแชมป์ทีมหนึ่งลงไปได้ครับสองต่อศูนย์